เช้านี้ว่าสิแกงหน่อไม้ค่ะ จะแกงหน่อไม้ กำลังคั้นน้ำยานาง ยานางก็เก็บเอาอยู่นั่นล่ะค่ะ หม่องนะ เดี๋ยวไปที่เห็นต้นบักฮุ่งอยู่นั่นน่ะ ใบยานาง ปลูกเองอยู่บ้าน จะแกงหน่อไม้ แล้วก็ว่าจะซุปหมากมี่ มักคักเมนูนี้ ซุปบักมี่นี่มักคัก เป็นเมนูที่มักหลาย ซุปบักมี่กับซุปบักเขือ ไปร้านค้ามื้อเช้าไปเห็นนั่นพอดีค่ะ ต้มไว้แล้ว มีแต่เอามาซุปอย่างเดียว จี่บักพริกหัวหอมไว้แล้ว คั้นน้ำยานางแล้วก็สิไปซุปหมากมี่ แกงหน่อไม้ ซุปบักมี่ แล้วก็ทอดไส้กรอก เช้าวันนี้ เฮ็ดกับข้าวไปชิวๆ ตามสไตล์วันหยุดนี่แหละค่ะ เพื่อนๆ ได้หยังกินเช้านี้ ได้อะไรกินตอนเช้า อากาศดีๆ ค่ะ สิเริ่มหนาวแล้วล่ะ สงสัยสิหมดฝนแล้ว ยามมื้อเช้าเป็นลมพัดวีๆ อากาศดีมากๆ ตอนเช้าตอนเย็น ตอนเที่ยงก็บ่ค่อยร้อน มากๆ อากาศส่ำมื้อวานนี่พอดีพอดี ไม่ร้อนไม่หนาว ไม่มีฝน เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำยานางแล้วแล้ว หน่อไม้ซื้อมา 20 บาท สิใส่บักอึนำ ใส่ฟักทองด้วย นี่ข้าวเบียร์ตำไว้แล้วเรียบร้อย ตำแล้ว เอาเนี่ย อันนี้ไปเห็นน้ำมันยา แล้วก็เลยซื้อขนมจีนมาด้วย อันนี้เอาไว้กินเที่ยงค่ะ น้ำยาไก่ เรียบร้อยสำหรับวันนี้เหลือแต่เมนูเย็น โอเค ไป แกงหน่อไม้